ตรงนี้รำมั้ง
เออ สวยไหม
ข้างๆมันขาวแล้ว แกไม่สวยแล้วแกเหี่ยวแล้วหน้าเหี่ยว มาหน้ายาวกันนะ
ดูมาแก้มห้อยมาเลย
เก็บไว้ เหี่ยวแล้ว
ครับ
ถ้าฟันไม่มีก็
ครับ
ยุบเข้าไปเลย
นะทอดถ้าทอดออกมาจะเป็นไง
อ๋อ น้ำมันเขาขึ้นราคาไปเยอะอะผมส่งไม่ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ยิงเอาฟันเข้าไปดิ เอาเข้าไปดิ
หมูหมดเลย
ไม่เอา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 ปากเข้าไป
ครับผมได้ครับผมครับ
ปลาข้อไหน
ยิงฟันดิ
ไม่มีฟัน
ใส่ไปแล้ว พอละ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
หวาน หกชงหวานแสนบาทเยอะมาก
<laughs>
หมดอย่าง
หมดแล้ว
แล้วหมดก็ดีแล้วไม่หมดหง
เมียวเมียวเมียว
เมียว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 มันก็
อาปากมาอาปาก น่ารักนะ
อืม ทำยังไงอะหง
อ้าวพรุ่งนี้หนูกลับเลยได้ปะ กลับเลยได้ปะ
จ้ากลับมาเรียนให้เก่งๆสอบได้ที่หนึ่งมาเลย
แต่ไม่มาหามา ไม่มาหามานะ
ฮะ
ไม่มาหามา
ไม่ได้ ไม่หาไม่ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ ต้องมาแม่ก็ซื้อให้มากินป้าก็ซื้อมากิน ไม่ต้องห่วงมามามีตังก็ให้หลานมากินไม่เป็นไร
ตังค์เยอะปะ
เยอะ
เออ
อีกปีนี้ก็จบแล้วใช่ปะ
มั่ง เออ
จบแล้วก็ ต่อเรียนต่ออีกไรเปล่า
อืม
ไม่เอาหรอก
ไม่มีตังค์เรียนอะ
แพงหรอ
มาส่งเรียนเหรอ
แพงเปล่าอ่ะ
ไม่ก็แพงมาส่งเรียนปะ
ก็เรียนก็ไม่เป็นไรด้วยวะ
มามีตังค์ส่งเรียนเหรอ
เดี๋ยวป้าก็ช่วยกันส่งไง
เออ มีคนดึงแก้มมา เนี่ยดูดิ
ยี่เครื่องเป็นเหรอ
แข็งแรง
ฮะ
เป็น มีกล้ามด้วยมามีกล้าม สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์มานะคะ ว่ากล้วยอร่อยไหมคะ อร่อย ไม่เอา
ที่หนึ่ง
ไม่เอา
เอา
ไม่ได้
สอบได้ที่หนึ่งเรียนหนังสือสอบได้ที่หนึ่งใช้ใส่กระเป๋า ตีให้มัน ใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋าไว้ ไม่เอาแม่หนูอย่างนี้เราบอกไม่ดูอ่ะ ใส่กระเป๋าไว้ ซื้อของกิน กิว
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาพอพอเอาเอา
โอเค thank you โอเค thank you
แม่ หลานกตัญญูนะแม่นะ
ฮะ
หลานกตัญญูทำให้ม่า แน่แน่แน่แม่หยิบอะไรแม่หยิบอะไร
ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอก
แม่หยิบอะไร
หายใจปกติหายใจปกติ
เออเออเออ
ทีนี้ถ้าอยากไอไอออกมาเลยนะ
มายิงฟันดิ
มาอุ้มนี่นะ
อ๋อ เดี๋ยวอีกหน่อยโรงงานพ่ออยู่เสาร์อาทิตย์เหรอ
ไม่ใช่มาแล้วว่าใหญ่ว่ะฮะ เขามารับปริญญาแล้วว่าใหญ่อะหนูเว้ย
โรงงานพ่ออยู่เสาร์อาทิตย์เหรอ แล้วมีโอปะช่วงนี้มีโอ
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
หนูก็ได้แต่เงินเดือนอย่าง
ฮะ
ช่วงนี้ไม่มีโอนเลย
เดียวดิ
อะไร โอเลเกียว น้ำเมวโฮเลเกียว น้ำแมวโฮเลเกียว น้ำแมวโฮเลเกียว น้ำแมวโฮเลเกียว
น้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวแม่หน้าตาสดใสใช่ไหม นะ
แรงหน้าแรง
เออหน้าใสขึ้นเลย นะเดี๋ยวบอกคุณแม่หายแล้วนะบอกเลย
ตัดผมเลย
บอกคุณสิคุณแม่หายแล้วนะ
ตัดผมเลยเนี่ย
เออ น้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวแม่ดูดีขึ้นเยอะเลยเห็นไหม ฮะ
วันนี้อาจารย์ก็ไปโรงพยาบาลนะ
เออมาหาแม่สิ
ไอ้คุณก็ไปเลย
เออน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียว แม่ลองสวดดูสิน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวแม่ได้กลับบ้านไวๆน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำเมียวโฮเรงเงเคียวน้ำ
เนี่ยเขาเลยเที่ยวนะเนี่ยเขาเลยเที่ยวนะเนี่ยเขาเลยเที่ยว
แม่ นั่งตรงนู้นได้เปล่าผมแม่ทำอะไร ไปนั่งเมื่อคืนบอกว่าแม่จะมานอนตรงช่องนี้ได้เปล่า เออ บอกแม่จะมานอนตรงช่องนี้
เริ่มเขาอยู่นานๆแล้วผมจะหลง
คนจะกลับบ้าน
ไม่ทำเฉยๆทำดีว่ะ
ป่วยแม่จะนอนตรงนี้ทำไม แม่จะกลับไปนอนบ้านแล้ว
ไม่อยู่เฉยๆดีกว่า
นอนช่องนี้ได้เปล่าจะกลับไปนอน
ไม่อยู่เฉยๆ
เมื่อเช้าเขาบอกจะให้ไปนั่งข้างหน้ายกไปนั่งข้างหน้า
ไหนมาทำแบบเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้
เมื่อคืนเราฝันเรา
ทำแบบเมื่อกี้ให้ดูหน่อย
ตื่น
ทำแบบในกล้องอะ
แม่นอนตายตรงตักเรา
ที่ทำหน้าปากปากไปมามา
แม่นอนตายตรงตักเราเราตื่น
ทำไม่ได้อะ มาทำไม่เป็นอะ
ในความฝันแล้วเราตื่นขึ้นมาเรียกแม่แม่จะมันจะมาที่
เข้าห้องน้ำไม่ทันที่